โอเคก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมเอ่อใช่แอป Lucky You นะแอปนี้ก็น่าจะเป็นแอปใหม่เนาะเราก็เห็นเขาโพสต์กันในกลุ่มหาเงินออนไลน์นี่แหละแล้วเราก็เลยลองเข้ามาเล่นมาดูนะว่ามันจะถอนได้ไหมแต่ว่าอันนี้เราก็เพิ่งเล่นนะก็เลยลองเอามารีวิวดูก่อนเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นด้วยอย่างเงี้ยนะ อ่าสำหรับใครที่กดลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็เข้ามาแล้วเนี่ยก็กดมาตรง หน้าของฉันนะหรือไม่มันก็จะขึ้นมาให้แหละว่าให้มันสมัครทาง Google นะทาง Gmail นะโอเคเพื่อนๆกดสมัครมาเรียบร้อยแล้วนะก็ให้กดมาตรงอ่าได้รับรางวัลตรงเมนูด้านล่างตรงนี้ก่อนนะกดมาได้รับรางวัล อ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าตรงนี้นะ ภารกิจสำหรับผู้ใช้ใหม่นะกรอกรหัสอ้างอิงจะได้รับไปที่หนึ่งบาทนะ นี่แล้วก็ใส่รหัสอ้างอิงไปนะใส่ตามที่ขึ้นตรงหน้าจอได้เลยเพื่อนก็จะได้รับไปที่หนึ่งบาทเนาะ สำหรับ การกรอกรหัสเชิญตรงนี้แล้วก็ ช่วงมาแรกๆมันจะสอนเลยนะสอนให้เราเคลมเงินเคลมเหรียญอะไรแบบนี้เราก็จะได้ เงินได้เหรียญมาตรงนี้เงินเขียวๆเนี่ยเป็นใบเขียวๆเนี่ยมันถอนออกได้นะส่วนเพชรก็น่าจะเอาเพชรไปแลกเป็นเงินอะไรประมาณนี้ อ่าแล้วก็ตรงโบนัส พิเศษไม่ชวนเพื่อนคนแรก นี่ กดเคลมไป มันจะขึ้นอยู่นะตรงโบนัสเมื่อกี้ เอ่ออะไรเนี่ย อ๋อ โอเคได้รับหนึ่งบาทกับ เจ็ดสิบเพชรนะ เวลาเราเชิญเพื่อนมันก็จะได้มันจะขึ้นมานะไอ้ตรงเมื่อกี้ที่เรากด นี่นะเชิญเพื่อนแล้วก็กดตรงนี้ก็รหัสเชิญไปคัดลอกส่งไปเพื่อนเลยแล้วก็อีกอย่างตรงนี้นะทุกคน กดกดตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ คุณจะได้รับอีกในสิบแปดชั่วโมงเลย กดเข้ามานะตรงนี้นะถ้าเกิดเราเชิญเพื่อนประมาณสิบสอง สิบสามคนเราจะได้รับเจ็ดสิบบาทผ่าน TrueMoney Wallet เนาะเออเราจะได้รับ TrueMoney มันจะเข้า TrueMoney ให้เราแหละ กดอะไรเนี่ย ประมาณยี่สิบชั่วโมง โดยปกติมันจะเข้าห้าวัน โอเคแล้วสำหรับตรงนี้ แล้วก็จะมีเกมให้เราเล่นด้วยนะเพื่อน เวลาเล่นเกมตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้รับ อ่านี่นะเนี่ยเรามันมีตรงส้มๆแล้วเรากดเคมเหมือนกันมันจะได้อะไรไหม ดาวน์โหลด อ๋อมันสอนเป็นวิธีการเล่น อ่ะกดมาตรงนี้นะตรงรูปนี้ แล้วก็กดมันตรงความสำเร็จดูก่อน อ๋อเชิญเพื่อนหนึ่งคนมีเพื่อนมาสมัครต่อเราหนึ่งคนนะเราจะกดเคมไปก่อน รับจิ๊กซอว์อ่ะไม่ใช่ เคมไปอีก โอเคได้ห้าสิบเพชรนะ แต่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าอันอันเป็นดาวเนี่ยเขาเอาไปทำอะไร แล้วก็เพิ่งมาเล่นนะเพิ่งจะมาศึกษาดูนี่แหละ รู้แต่ว่ามันถอนเงินได้หรือเปล่าอันนี้ก็คิดว่าจะถอนได้นะมันมีคนอยู่ในกลุ่มแล้วเขาเป็นโพสต์มาโพสต์ว่าถอนได้นี่นี่เรากดมาตรงด้านบนตรงเหรียญนี่แหละ อ่ะ โอเคเพื่อนอ่าเพื่อนเพื่อนกดกดตรงนี้เนาะนี่ด้านบนตรงนี้กดมา มันจะเป็นหน้าถอนเงินนะเพื่อนมันจะเป็นหน้าถอนเงินตรงนี้ อ่าตรงนี้เนี่ยเพชรที่เราได้นะคิดว่าต้องเอามาแลกเป็นเงินนั่นแหละ นี่เห็นไหมเรามีอยู่ตรงนี้ ศูนย์จุดเก้าสิบเอ็ด สตางค์คิดว่าต้องเอามาแลกอะไรประมาณนี้แหละ ส่วนอันนี้เนี่ยมันคืออะไรวะ เราก็ไม่แน่ใจนะ นี่เงินสดเรากดมาตรงด้านบนเงินสดมันจะเป็นตรงนี้นะถอนขั้นต่ำก็คือ สิบบาทเนาะค่าธรรมเนียมเจ็ดร้อยเพชรเออเลือกเพชรจะเป็นค่าธรรมเนียมวะ ต้องใช่แหละต้องน่าจะเป็นค่าธรรมเนียมแหละเพราะว่า เดี๋ยวมันขึ้นตรงนี้ สิบบาทเจ็ดร้อยเพชรนะเราจะใช้ใช้ทั้งเงินสิบบาทแล้วก็ใช้เจ็ดร้อยเพชรเวลาถอนน่ะอะไรเนี่ยทุกวัน อ๋อมันเป็นอ่า เวลานี้ถึงสิบเอ็ดโมงเป็นเวลาปรับปรุงรักษาระบบไม่สามารถถอนเงินได้ในช่วงเวลานี้ก็คือ ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มจนถึงสิบเอ็ดโมงของวันถัดไปนะจะไม่สามารถถอนเงินได้แล้วเขาจะปรับปรุงระบบอะไรประมาณนี้ ส่วน TrueMoney เรากดเพิ่มนะแล้วก็กด เพิ่ม
I'm looking in the mirror, so foggy, but
อ่า บัญชีผู้ใช้ไป
I don't really think anyone
ใส่เบอร์ TrueMoney ไปทั้งสองช่องแหละ
saving. I like to be my own worst enemy. There's no
โอเคกดการถอนเลื่อนมาข้างล่างนิดนึงมันจะมีด้านล่างตรงนี้นะกดมาดู
be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it.
มีการถอนที่ห้าสิบสองร้อยหนึ่งร้อยอะไรเงี้ย
Pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
อ๋อใช่ค่าธรรมเนียมนี่แหละมันจะมีบอกนะลองเข้ามาดูนั้นเพื่อนเนี่ยโหแอป TrueMoney เป็นแอปเออเป็นเกมอะไรที่มาใหม่อยู่ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เพื่อนแล้วก็มากดดูก็ได้นะมันก็เป็นภาษาไทยอยู่แล้วก็ มีหมวดหมู่ฟังก์ชันให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยอย่างการดูวิดีโออะไรประมาณนี้เก็บเหรียญเช็คอินอะไรประมาณนี้นะ เอาแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอจบคลิปไว้ที่เพียงนี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
Young once, yeah, that's all great.